สกิน garharpoon รีวิวกันเลย อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ คิวหนึ่ง ทำ damage ยี่สิบแปด คิวสอง หนามนี้จะเท่มาก ทำไม เดี๋ยวผมจะให้ดูเอาใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นข้างหน้านะ ผมใส่ซาวเสียงไอ้ที่มัน นี่เลยอ่ะอ๋อไม่มี
I am the only one who
สุดท้ายเอ๊ะอันที่สามดิจิตอลฟุต นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ลองให้รหัสทดสอบเหมือนเดิมดู เอ่ออันที่สี่ คิวที่สี่นะครับ สี่ศูนย์สี่ข้อผิดพลาด เหมือนเดิมเป๊ะๆแค่เห็นศัตรู ดูโมเดลนะครับ ท่ายืนมันจะเท่มาก ส่วนกาชูปูนี้ผมได้มาจากไหนก็คือผมทำคลิปไปแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะ มีสาม อี พี นี่ มันจะเดินแบบนี้ครับ นี่ครับหนามทั้งหมด เดี๋ยวลองอันนี้บ้าง
Tell me, is your belief unbreakable? Is it absolute?
อันนี้มันก็จะเป็นรอยนะ เออ มันก็เท่อยู่นะทุกคน
Only one.
สมราคานะ สองพันบาท สมอยู่ สมอยู่
Try and block this!
สี่ศูนย์สี่ข้อผิดพลาด อ๋อ มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ สุดท้ายเอฟเฟกต์ฆ่า
Pierce my heart! Mine!
เอาใหม่นะครับ
I am the only.
นี่อย่างเท่ อย่างเท่นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้